สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายประจำรายเดือนนะคะ เดือนตุลาคมให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนแบ่งวันที่แบบตะวันตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เอ่อ มิพฤษภาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนนะคะ เป็นการแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะ ส่วนใครที่รู้จักลัคนาของตัวเองก็ดูตามลัคนาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูเรื่องของความรักดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ คลิกข้ามไปดูในส่วนของคำทำนายที่เป็นเรื่องราวของความรักก็ได้นะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ขอดูพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนตุลาคมนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ขออนุญาตเปิดค่ะ พลังงานชาวลัคนาราศีมิถุน อืม Queen of Pentacles ว้าว อยู่ในจุดที่ดีเนาะ ก็แต่ว่าคุณอะมีพลังงาน หรือมีการ มีการ เขาเรียกอะไรนะ มีการควบคุม control หรือมีคนขอความช่วยเหลือคุณ มีคนที่เข้ามาติดต่อคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงานการเงินเรื่องของหน้าที่ในตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจมีตำแหน่ง นะคะ หรือว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดูดีอะ ฐานะดี ดูพลังงานแล้วมีคนติดต่อเข้าหาคุณเยอะ ถ้าคุณมีแฟนนะคะ ก็แต่ก็มองว่าคุณดูดี แฟนคุณก็ดูดีนะคะ อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่มีแฟนคุณก็ เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นเพศชายก็ได้ แต่คุณมีลักษณะของความเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างงี้ก็ได้ เออ แล้วมีพลังอำนาจอะไรอย่างเงี้ย ดูมีอำนาจแลดูมีอำนาจนะคะ เออ ก็มองดูว่าคุณอาจจะช่วยชี้ชะตา ชี้ชะตาหรือว่าฝากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยให้กับคนอื่นๆได้เนาะ มีคนจะขอความช่วยเหลือหรือว่าส่งข้อความเข้ามาอย่างงี้ก็ได้นะคะ เป็นการติดต่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็รอดูนะ ดูเหมือนคุณจะได้รับข่าวนะคะ เป็น Ace of Wands นะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าพลังงานเพิ่มเติมของคุณจะเป็นยังไงได้บ้างชาว มิถุนนะคะ พลังงานเพิ่มเติม เดี๋ยวก็ตายเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะไปเบียดบังพลังงานตรงนี้ พลังงานแอบแฝงเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกับสิ่งที่คุณแสดงออกให้ชาวโลกเห็นหรือเปล่านะคะ ดูพลังงานแอบแฝงมีความเป็นกังวลนะคะ อืม หรือคุณ คุณรับรู้ข้อมูลข่าวสารเยอะเกินไปหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะ รู้สึก ไม่ค่อยชัดเจนในความรู้สึก รู้สึกเป็นกังวล นอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าไม่ค่อยชัดเจนในอะไรบางอย่าง หรือคิดเรื่องอะไรบางอย่างมากเกินไป เช่นดูหนังมากก็อาจจะเอาหนังไปคิดอะไรอย่างเงี้ย นอนคิดทบทวนกับชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย ทำให้คิดมากคิดเยอะก็เป็นไปได้นะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับคนทั่วไปเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดความสัมพันธ์ ของคุณกับบุคคลทั่วไป คนทั่วไปก็ครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย คนรู้จักคนข้างบ้านป้าข้างบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ เอามาดูกันสิว่าเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ความสัมพันธ์โดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงได้บ้างคะ Narcissist คนอื่นคุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือวุ่นวายอยู่กับพวกคนที่เขาแบบ เป็นพวก หลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือคนอื่นมองว่าคุณเป็นพวกที่แบบ หลงตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ามั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป จนเกิดปัญหาหรือเปล่า ในเรื่องของการตัดสินใจหรือเรื่อง เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ย อืม เออ มันมีลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเหมือนคุณจะได้ไปท่องเที่ยว หรือว่าจะได้ไปเที่ยวกับคนเหล่านี้เลยนะ เออ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในตัวคุณเนาะ หรือมีการเดินทางนะคะ ก็รอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ คราวนี้ อ่ะ ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นไพ่ใช่ไหม ไว้ตรงนี้ดีไหม ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าการเงินการงานของคุณเป็นยังไง ความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ชัดเจน แต่เดี๋ยวถือว่าเป็นไพ่ขยายก็แล้วกันนะคะ ถ้าเราเจออะไรที่มันเกี่ยวข้องเราก็จะได้เห็นกันไปเลย ขออนุญาตเปิดพลังงานเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อยค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงได้บ้าง การงานชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นยังไงได้บ้าง Archway New Opportunity Possibility and Path Opening นะคะ เส้นทางในการหาเงิน เส้นทางในการหางานใหม่ๆเกิดขึ้นนะ แล้วก็เหมือนกับเส้นทางเนี้ยมันเปิด เปิดรับคุณแล้วนะคะ Needle and treated a sincere wish will be granted พรที่เราขออย่างบริสุทธิ์ใจ สิ่งที่เราขอ สิ่งที่อธิษฐาน ไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝง ไม่ได้เบียดเบียนใครเนี่ย หรือธุรกิจที่มันไม่ได้เบียดเบียนใครเนี่ย มันจะเป็นโชคดีที่ทำให้เรานะคะ มันจะเป็นโชคดีของเราตลอดไปอ่ะ เออ มันจะไม่มีอะไรที่เข้ามา ต้านทานคุณได้ เออ อย่างนั้นดีกว่า Triumph over trouble and obstacle นะคะ obstacle เอ่อ เส้นทางของคุณเนี่ย ดูแล้วมันดูกว้างขวางเนาะ เหมือน bird eye views เหมือนแบบ เหมือน ตาเหี่ยวอะ่ะ อืม คุณมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น หรือถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คุณซ่อมได้ถูกจุดนะ กระต่ายมองว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่คุณจะไปเนี่ย มันดูไม่เป็นอุปสรรคเลย หรือต่อให้มีอุปสรรคคุณก็จะมองเห็นได้ง่ายนะ อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ อ่ะ ขอเพิ่มอีกสองใบ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นยังไงได้บ้าง Weeping Willow นะคะ Family Sorrow อาจจะมีเรื่องของความเสียใจนะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวอาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานอย่างนี้หรือเปล่านะคะ หรือทำงานแต่ว่าครอบครัวไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยว่าเราทำงานเนาะ stepping into a new experience นะคะ อืม เหมือนคุณจะได้ไปทำงานที่ใหม่ ไปทำงานแบบที่ไกลๆจากที่บ้านหรือทำอะไรใหม่ๆนี่แหละ จะได้ไปเปิดโลกนะคะ แต่ว่าครอบครัวอาจจะไม่ได้เห็นด้วย ครอบครัวก็เลยรู้สึกเศร้าใจนะคะ ในสิ่งที่คุณจะต้องเดินทางหรือว่าคุณจะห่างออกไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันในลักษณะแบบนี้ คราวนี้ คราวนี้มาดูเรื่องของการเงินกันดีกว่า หรือว่าครอบครัวของคุณคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า จะออกไปเดินทางไปทำงาน คุณก็เลยรู้สึก รู้สึกเศร้าใจนะคะ อืม แต่คุณก็จะได้เปิดโลกได้ทำอะไรใหม่ๆ จากสิ่งที่คนในครอบครัวเขาห่างไปอะไรอย่างเงี้ย เออ อะ คราวนี้มาดูเรื่องการเงิน การเงินเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อย แต่มองเห็นคุณนั่งเป็น Queen of Pentacles เนี่ย การเงินน่าจะดี ดูดิ การเงินมีมากพอที่จะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวหรือพักผ่อนนะ ก็แต่ว่าคุณน่าจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อืม จักนะคะ Light Hearted Carefree Time อ่ะ เดี๋ยวจะได้ใช้เงินไปกับสิ่งที่เราร้องขอ หรือว่าสิ่งที่เราควรจะจะต้องใช้จ่าย เออ เป็นการใช้จ่ายเงินมากกว่า แต่เป็นการใช้จ่ายที่แลกพลังงานดีๆเข้ามา แต่มีแอบมีไพ่ Fox เนาะ ไพ่บอกว่าให้ระวังอันตราย หรือการทำงานผิดพลาดนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจหรืออะไรเนี่ย ระวังว่าเราจะ เช่นเราโอนเงินให้ vendor อย่างเงี้ย เราโอนเงินอาจจะโอนเกินไปหนึ่งเลขศูนย์อะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะมีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆนะคะ เพราะว่ามีคนที่เขาแบบเหมือนกับไม่ใช่ vendor ที่แบบขายซื้อขายกันประจำอ่ะ อืม อาจจะเป็นคนที่มาจองแล้วก็หายไปอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ ก็อาจจะสูญเสียเงินในลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ล่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ เดี๋ยวอันนี้กระต่ายจะเอาไว้ข้างๆ ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ อืม ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงได้บ้างคะ ขอดูพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงหน่อย คุณต้องมีคนในใจแหละนะ หรือคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเป็นใครนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงคนที่อยู่ในใจคุณหน่อยนะคะ ว่าคนคนนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกังวลใจนอนไม่หลับ รู้สึกอยากพักผ่อน อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่านะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะ take a break นะ อยากไปพักผ่อนนะคะ อืม เห็นไหม ขึ้นมาก็ Ten of Swords เลยคนที่คุณถามถึงอ่ะ คนที่คุณถามถึงตอนนี้ดูเหมือนจะมีทุกข์อยู่นะคะ คนคนนี้กำลังเป็นทุกข์ อาจจะเป็นเรื่องของความคิด คิดมากคิดเยอะ หรือว่าเป็นทุกข์จากคุณนี่แหละ หรือเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะ ที่ อาจจะ อืม คนนี้ทั้งทุกข์ทั้งนอนน้อยนะคะ <laughs> กระต่ายมองว่าเขาน่าจะมีความทุกข์อยู่ในใจค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ตอนนี้เขาใช้เวลาอยู่ตัวคนเดียว ถ้าเขามีน้องแมวก็อาจจะอยู่กับน้องแมวนะคะ กำลังใช้เวลา ทบทวนทำโน่นทำนี่นะคะ Seven of Pentacles อยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างมาก ไม่ได้มีใคร อืม ไม่ได้มีใคร ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหน อยู่ตัวคนเดียว นอน อาจจะเป็นโรคปวดหัวไมเกรน ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้ออย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม อ่ะดูซิว่า คนคนนี้นะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง คนคนนี้เป็นชาวธาตุลมได้นะคะ ธาตุลมได้ ธาตุดินได้นะ เขาคิดกับคุณยังไง Nine of Wands เขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็ชัดเจนกันเนาะ อืม มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นปัญหาที่ไม่เคยแก้ไขได้ เกิดขึ้นแล้วก็จบลง ไม่เคย ไม่เคยถึงจุดที่เข้าใจกันสักที <laughs> เออ แต่ว่าเขาก็นึกถึงวันที่แสนสนุกนะ วันที่มีความสุขนะคะ กับคุณมากๆ แต่เขาก็พยายามที่จะ อาจจะเป็นช่วงนี้ที่เขาค่อนข้างเป็นทุกข์ เขาก็เลยนึกถึงวันดีๆ คุณก็เลยเข้ามาอยู่ในหัวเขานะคะ การที่คุณนอนไม่หลับเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าพลังงานของเขาที่ส่งถึงคุณ หรือพลังงานที่คุณน่ะ เป็นห่วงเขาอย่างนี้หรือเปล่า เพราะคุณดูมีความกังวล คุณไม่แน่ใจในเหตุการณ์ แล้วคุณก็กังวลกับเขา ก็สิ่งที่คุณกังวลถูกต้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็น เป็นทุกข์อยู่กับชีวิตของเขา หรือว่าเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างนี้ก็ได้ คนคนนี้ <laughs> คนคนนี้ เขางอนคุณนะ อืม เขางอนคุณอยู่ หรือว่ารอคำตอบอะไรบางอย่างจากคุณ หรือว่ารอให้มีการพูดเคลียร์ใจ เขาพร้อมที่จะพูดเคลียร์ใจกับคุณ แต่ขอให้เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เยินเยอ ไม่อ้อมค้อม ขอให้พูดมาตรงๆนะคะ อืม จะเป็นอะไรก็เป็น จะยังไงก็พูดมา แต่ถ้ามาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพูดมาแบบไม่ชัดเจน ตัวเขาก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาซิในตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรกันอยู่ ทำไมถึงออกมาคนละ คนละนิส คนละ environment นะคะ เป็นเพื่อนนะคะ คุณกับคนคนนี้เนี่ย เป็นเพื่อนหรือเจอกันก็ต่อเมื่อเวลาที่อยากจะเจอหรือเปล่า ไม่ชัดเจนอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับความพอใจอยากเจอก็มาอะไรประมาณนั้นไหม เจอกันเมื่อรู้สึกว่าทั้งคู่พร้อมที่จะเจออะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ใช่คนที่ลักษณะร่วมทุกข์นะคะ เป็นคนที่แค่ร่วมสุขหรือเปล่า แต่ว่าการการเจอกันของพวกคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุไง มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่นำมา มันก็เลยอะไรที่คิดแค่ว่าจะร่วมสนุก จะไม่ร่วมทุกข์เนี่ย มันเป็นไปได้ยาก เพราะขนาดไม่ได้อยู่ด้วยกันใจยังส่งถึงกันเลยนะคะ คุณรู้สึกทุกข์เขาก็รู้สึกทุกข์ เขาเป็นทุกข์คุณก็รู้สึกได้ คุณก็เป็นห่วง เนี่ยมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ pleasure เรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับความสุขอย่างเดียวมันไม่ใช่ แต่โอเคเราเวลาที่ไปเจอกันอาจจะเพราะอยากเจอเพราะว่ามีความสุข อยากมีความสุขร่วมกัน อยากมีเวลาที่ดีร่วมกันอะไรเงี้ย อยากจะใช้เวลาร่วมกัน ก็เลยทำให้สถานะเนี่ยเป็นแค่ friend zone หรือเปล่านะคะ อืม แต่กระต่ายก็แอบมองว่าตอนนี้คุณเหมือนมีคู่แล้วไหม แต่คุณยังลืมคนคนนี้ไม่ได้หรือเปล่านะ อันนี้ในสำหรับคนที่มีคู่นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีคู่คุณเป็นโสดนะ กระต่ายก็มองว่าตัวคุณก็อยู่ อยู่ตัวคนเดียวได้ คนคนนี้ก็อยู่ตัวตัวตัวเขาเองคนเดียวได้เหมือนกันนะคะ ต่างคนก็ต่างอยู่ด้วยตัวคนเอง ตัวคนเดียวได้ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่อดเป็นห่วงไม่ได้แบบนั้นมากกว่า อ่ะดูสถานการณ์แล้วก็น่าจะไม่ได้มีสถานะร่วมกัน แต่มีโชคชะตาบางอย่างที่ให้มาเจอกัน แล้วทำให้รู้สึกว่าต่างคนก็ต่างเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่ง หรือเป็นคนที่เหมือนกับเคยสนิทกันมาแต่ชาติปางไหนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ เพราะว่าไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยมันตกลงไปในตำแหน่งบ้าน แต่กระต่ายก็เลยมองว่าคุณกับเขาน่าจะสนิทกันแบบสนิทกันเหมือนคนในครอบครัว ต่อให้ไม่ได้อยากรู้เรื่องของอีกฝ่ายนะ แต่ความรู้สึกมันสนิทใจอ่ะ เออ เจอกันครั้งแรกก็สนิทใจอ่ะ แบบฉันเชื่อใจคนนี้ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ดูซิว่าตัวเขากับตัวคุณจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันไหม หรือเขาจะติดต่อมาหาคุณไหม อืม ถามว่าจะมีโอกาสได้เจอไหมเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยเหมือนอยู่ห่างไกลกันเลยเนาะ ต่างคนก็ต่างอยู่กันคนละพื้นที่นะคะ น่าจะเป็นชาวต่างชาติไหม คุณกับเขานะคะ อืม เหมือนกับอยู่กันคนละขั้วโลกอะ่ะ ก็ไม่เชิงขั้วโลกหรอก อาจจะอยู่กันแบบ ถ้าต้องเดินทางก็คือต้องใช้เครื่องบินหรือใช้อะไรที่แบบเดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นไพ่ The World นะคะ แต่ถามว่าจะได้กลับมาเจอกันไหมเนี่ย ไพ่ The World มันเป็นมันมันเป็นลักษณะของโลกที่มันกลมเนาะ ขนาดโชคชะตายังเหวี่ยงไม่ให้คุณเจอกันเนี่ยทำไมล่ะ จะไม่ได้เจอกันอีกนะ ก็แต่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ Page of Wands จริงๆแล้วมันเหมือนกับมีการพร้อมที่จะติดต่อสื่อสารกันเข้ามา หรือคุณอ่ะอาจจะได้ยินข่าวอะไรบางอย่างจากเขาในโลกผ่านทางโลกโซเชียลก็ได้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาปรึกษาคุณ หรือมีคนเอาเรื่องเขามาปรึกษาคุณ หรือคุณเอาเรื่องเขาไปปรึกษาคนอื่นนี้ก็ได้ หรือคุณนั่นแหละที่อดเป็นห่วงเขาไม่ได้ก็เลยอยากจะปรึกษาเขาในบางเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ อืม หรือการที่ไม่สามารถคุยกันได้เนี่ย เป็นเพราะว่า สถานการณ์นี้อยู่ในเรื่องของรักสามเศร้าหรือเปล่า เพราะถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะติดต่อคุณมา ทั้งที่เขาอาจจะอยากติดต่อคุณก็ได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องถามกันแล้วว่าตอนนี้คุณโสดไหมเนาะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เอ่อ เรื่องของการติดต่อเนี่ยกระต่ายมองไม่เห็นหรอก แต่ว่ามันมีอยู่แหละที่แบบอยากจะ อยากจะคุยอยากจะติดต่อนะคะ เป็น Knight of Swords เออ อยากได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าไปทำอะไรมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันสิว่า ตอนนี้เขาคาดหวังอะไรไหมในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ตัวเขาคนนี้ยังมีความคาดหวังไหม มันไม่แน่ใจอะค่ะ อืม คือ อืม คาดหวังแต่เป็นการคาดหวังแบบ สิ่งที่ต้องการตั้งแต่ครั้งแรกอะ แต่ณตอนนี้เหมือนกับไม่แน่ใจแล้วว่ายังอยากได้ไหม คุณกับเขาอาจจะเคยแบบ เคยเป็นคนที่สนิทกันแบบต่างคนก็ต่างเป็นแสดงความเป็นเด็กออกมาแบบไม่เก้อเขินอะ มันก็เลยเหมือนกับเขาเรียกว่า inner child เนาะ ความเป็นเด็กในตัวของอีกฝ่าย คุณเป็น the emperor ในตอนนี้อะ แล้วก็แต่มองว่าอยู่กับคนนี้แล้วคุณแบบสามารถเป็นตัวของตัวเองได้หรือเปล่า คุณก็เลยคิดถึงเขานะคะ แต่ถามว่าเขาคาดหวังไหม ตัวเขาเองก็คิดแบบเดียวกับคุณนะ ถามว่าเขาคาดหวังไหมเนี่ย เขาคาดหวังที่จะ ที่จะให้อดีตน่ะ มันเป็นไปได้ แต่พอมาพูดถึงปัจจุบันแล้วเนี่ย ยิ่งถ้าคุณมีคนอื่นไปแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้คาดหวังแล้วค่ะ เออ เขาไม่ได้คาดหวังแล้ว แต่เขาก็แค่คิดถึงอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นเฉยๆ อืม เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ถูกไหม ยิ่งถ้าคุณมีคนอื่นหรือมีคนของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยจริงๆ มันเลยทำให้เขาเนี่ย ได้แค่ ยังเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ในใจลึกๆดีกว่า อย่าว่าแทบ อย่าพูดถึงการประคับประคองเลย ประคับประคองยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะประคับประคองได้ไง ก็ในเมื่ออีกฝ่ายมีความสัมพันธ์กับคนอื่นไปแล้วอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีแฟนไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเขามีแฟนไปแล้วอย่างเงี้ย มันจะประคับประคองยังไง เออ มันจะ ถ้าประคับประคองก็ต้องกลายเป็นรักสามเศร้าถูกไหม เหมือนเขาจะหลีกเลี่ยงให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าเป็นรักสามเศร้า เพราะกระต่ายไม่เห็นไพ่สามดาบขึ้นนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมจะบวกกับการแย่งชิงตัวคุณอะไพ่สามดาบมันคงขึ้นแล้วเนาะ แต่อันเนี้ยมันเป็นการหลีกเลี่ยงอะ แต่กระต่ายมองเห็นลักษณะของการแบบแค่เป็นเพื่อน เป็นแค่ที่ปรึกษาพอ ขนาดเป็นที่ปรึกษายังไม่อยากเป็นเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็เลยทำให้เขาเป็นแบบ Five of Swords แบบไม่อะ ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็น ไม่อยาก ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากเห็นผลลัพธ์อะไรเลย เพราะยิ่งเห็นมันก็ยิ่งทำให้เขาคิดมากนะคะ อืม แต่เขารู้สึกดีแหละ กับความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมากกว่า แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้อะไรแล้วมากกว่า เหมือนเขาประคับประคองชีวิตตัวเองมากกว่านะคะ ให้แบบเอออยู่ได้ของเขาคนเดียวอะไรเงี้ย แบบที่ไม่ต้องมีคุณอะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม อยากเป็นอิสระนะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนตุลาคมนี้ แนวโน้ม อืม แต่เห็นไพ่ Queen of Wands นะคะ มีคนนึงแหละจะพยายามออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าออกไปจากความรู้สึกนี้นะคะ ไปเป็นคนเดียวโดดเดี่ยวเฉิดฉาย ไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน โอ้ ทำไม อืม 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 อ่ะ โอเค คุณ โอเค อ่ะ แน่นอนว่า The Empress กับ Queen เนี่ย เขา เขาคนละ environment นะคะ The Empress น่ะ เขาจะอยู่บ้านเป็นภรรยาของ The Emperor แต่ถ้าเป็น The Queen เป็น Queen เนี่ย Queen ยิ่งเป็น Queen of Wands แล้วเนี่ย เขาจะไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่ติดบ้านหรือว่าทำตัวเป็นคนคนนั้น หรือเป็นคนที่เป็นของตายแน่นอน ถ้าเป็น Queen of Wands นะนะ เอ่อ ถามว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต้องถามคุณก่อนว่าคุณมีใครอยู่ไหม คุณมีคนที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะถ้ายิ่งมีคนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ย แนวโน้มก็คือมันตายตัวมันชัดเจนนะคะ เพราะจริงๆเรื่องนี้มันก็มันจบกันไปแล้วอะมันเป็น The Tower ที่แบบมันสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้ หรือต่อให้สร้างเนี่ย มันก็ไม่ได้ดูเหมือนกับว่า Queen of Wands เขาอยากจะ อยากจะ อยากจะเข้าไปร่วมด้วยอะ เพราะ Queen เพราะ The Empress อยู่ที่บ้านไง คนที่จะต้องซ่อมความรู้สึกของคุณหรือว่าซ่อมสิ่งต่างๆที่มันพังหรือ damage อยู่ในใจของคุณอะต้องเป็น The Empress เท่านั้นนะคะ อืม Queen of Wands เนี่ยเขาจะไม่ทำงานที่บ้านนะ เขาจะไม่ทำงานบ้าน เขาจะไม่ทำอะไร ยกเว้น The Empress The Empress เขาจะดูแลบ้านดูแลคนในบ้าน อะไรที่เกี่ยวกับบ้านเขาจะทำ พอไพ่ขึ้นมาคู่กันแบบเนี้ย มันเหมือนกับมีคนสองคนเข้ามาอยู่ในพลังงานของคุณอะถ้าคุณเป็นผู้หญิงกระต่ายก็มองว่าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะเป็น Queen of Wands เนี่ย ไม่ได้แล้วนะคะ อืม The Empress ถ้าเรารู้กันก็เป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่บ้านเนาะ เป็นคนที่อยู่บ้าน เป็นภรรยา ภรรยาที่ดีก็คือต้องทำให้บ้านสะอาด ทำให้บ้านยัง ยังดูมั่นคงอะค่ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้ามีปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว คุณไม่สามารถที่จะวนกลับไปได้ คุณต้องซ่อมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน อืม ต้องทิ้งความเป็น Queen of Wands ออกไป หรือเป็นได้อย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ มีความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ ถ้าคุณอยากทำงานนอกบ้าน คุณไม่ได้สนใจงานที่บ้าน หรือคุณไม่ได้สนใจกับคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่คุณจะเป็นได้สองอย่างคือ คุณต้องทิ้งไอ้ The Tower ออกไป อืม ไม่วนกลับไปอ่ะ ไม่งงเนาะ แต่กระต่ายมองเห็นแบบหลายฉากมากใน ใน ในการอ่านครั้งนี้เนาะ เพราะมิถุนเป็นอะไรที่เลือกได้อยู่แล้วอะ แต่ว่าไพ่พลังงานของคุณอะมันฟ้องว่าคุณอะมีคู่อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ได้มีคู่ก็คือคุณอยู่คนเดียวได้ มันก็โยงใยขึ้นมากับไพ่จบว่า กับคนคนนี้ คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่า มันเป็นไปไม่ได้อะ เออ ไม่ว่าจะคุณจะโสดหรือว่าคุณจะมีคู่แล้วก็ตามมันเหมือนกับ มันเป็นไปไม่ได้อะ เออ ต่อให้คุณไม่มีเขาคุณก็ต้องอยู่ให้ได้แบบ Queen of Wands แล้วก็เป็น The Empress ก็ยิ่งถ้าคุณมีมีน้องหรือมีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องอยู่ให้ได้ ทำทั้งงานบ้านแล้วก็งานนอกบ้านนะคะ ไพ่ The Tower มันเกิดขึ้นแล้วอะ อืม อ่ะดูซิว่าขออนุญาตอีกสองใบนะคะ ไพ่แนะนำให้กับมิถุนหน่อยค่ะ เนี่ย ขนาดไพ่มิถุไพ่แนะนำยังไม่สามารถแนะนำช่วยคุณได้เลย สิ่งเดียวที่จะทำหรือแนะนำให้กับสถานการณ์นี้ได้คือ ปล่อยตัวเป็นอิสระ โฟลว์ไป ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วก็ take risk นะคะ ก็คือการกล้าออกไปเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับบนโลกของความเป็นจริง แค่นั้นแหละ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ไพ่พยายามจะแนะนำ ขนาดไพ่พยายามแนะนำไพ่ยังไม่ตัดสินใจให้เลยนะคะ ชาวมิถุนต้องตัดสินใจเองแล้วล่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็อยากดูดวงส่วนตัวค่อยแอดไลน์ มาทักทายกันกับแม่หมอนะคะ ไลน์ ไอ ดี โพสต์ไปแล้วใต้ description ข้างล่างค่อยติดต่อกันเข้ามา สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ